บ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญสวัสดีค่ะช่องเจหมวยเบิกบานนะคะวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี เหมือนเดิมนะคะเพราะว่า เอฟ ซี ของพี่ธรรมนูญ โหอันนี้ภูมิใจแทนนะคะคือห่างหายไปแค่สามวันอย่างเงี้ย เอฟ ซี โทรตามเลยอ้าวเจ๊หมวยทำไมไม่ออกคลิปของอาจารย์ธรรมนูญเลยบอกอ๋อ เดี๋ยวตามให้เพราะว่าเราไม่ให้ขาดช่องอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือ เอฟ ซี ของพี่ธรรมนูญนะคะก็ ติดตามติดตามมาแบบว่า พอดูตรงนี้เขาบอกดูแล้วสบายตาเพราะว่ามันไม่มันต้องมามีอะไรพูดว่าพูดว่าต้องกวนก็คือพี่ธรรมนูญทำคลิปกับหมวยคือเจาะจงที่พระ แล้วก็ง่ายๆเลยเข้าเรื่องเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านสมาชิก และ เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญ นะฮะศูนย์อยู่ที่กมที่ห้านะครับ ตลาดนัดเครื่องบิน ตำบลวังตะโก จังหวัดนครปฐม นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอพระ ยอดขุนพลแก้ว
ค่ะ
นะเป็นพระที่อธิษฐานจิตด้วยสมเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโคสิตารามนะครับประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและก็แม่นยำนะครับเนื้อหาก็เต็มตีเต็มเปี่ยมนะครับ ถ้าใครได้ไปครอบครองก็ถือว่ามีบุญมีบารมีมีวาสนาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นพระที่แท้จริงๆนะครับกายภาพเนื้อพระมีความเก่างดงามและมีความเป็นธรรมชาติมากนะครับอ่า อ่า องค์ที่หนึ่ง
ค่ะ
ดู หนึ่งนะครับ
ใครชอบตรงไหนแคปเลยนะคะแล้วราคาของพี่นูนนี่จับต้องได้นะคะ
อ่า ด้านหน้าครับ ด้านข้างครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ
มีอยู่แค่นี้นะคะ
ด้านหลังนะครับ อ่ะต่อไปเป็นองค์ที่สอง ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ อ่ะ ต่อไปเป็นองค์ที่
สองค่ะ
ที่สาม นะครับ หน้าครับ ข้างครับ หลังครับ ต่อไปเป็นองค์ที่
สี่ค่ะ
สี่ดูหน้านะครับ ดูข้างนะครับ ดูหลังนะครับ พระอะไรมันสวยอย่างนี้ ต่อไปครับ
ชอบองค์ไหนก็แคปเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะองค์ที่ห้าค่ะ
ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลังนะครับ สวยจริงๆครับ งดงามมากนะครับดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลังนะครับ สวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้ ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้าง
นี่องค์ที่เจ็ดนะคะใครชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะ
ดูด้านหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระว่าพระแท้ ถึงยุคนะฮะ เป็นอย่างไรนะฮะ สามารถตรวจได้ที่เครื่องเซ็นนะฮะอ่าผมรับประกันให้หนึ่งเดือนนะฮะถ้าเครื่องเซ็น แต่ถ้าอาจารย์กุยนี่ก็ไปตรวจได้เลยนะฮะหรือ อาจารย์คมภควัตก็ไปตรวจได้ได้เลยนะครับ
อ่าเพียวไซอมูเลตนะคะของอาจารย์กรมพควัฒน์นะคะ
อ่ะ อ่า ดูกายภาพพระนะ ดูความงดงามนี่ด้านนี่หน้าพระนะครับเนี่ยเนี่ยของพระยอดขุนพล แก้วนะครับดูความสวยงดงามผลึกขึ้นเต็มไปหมดเลยครับเยิ้มไปหมดเลยครับพระเนี่ยองค์นี้มีความเยิ้ม นะเห็นไหมครับเห็นซุ้มกอไหมฮะตรงหัวเลยฮะนะ ซุ้มกอขึ้นเยอะเนี่ยดูความเก่าเป็นธรรมชาติดูฮะ ผลึกขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ
อืมค่ะวางค่ะ
ผลึก ดูครับผลึกจะขึ้นเป็นชั้นๆเลยนะฮะ
นี่นะคะชัดเจนนะคะของพุทธคุณ ก็ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ อ่าอันนี้คือชัดเจนนะคะ
ผลึกผลึกขึ้นเป็นชั้นๆนะครับ
อ่า
จึงบ่งบอกได้นะครับ ว่าเป็นพระแท้ทันยุคนะครับ เนี่ยฮะผลึกขึ้นเป็นชั้นๆนะครับ ดูทุกกันนะ จะเยอะไปหมดนะช้ำเยอะ แล้วจะพระนี่จะไม่กระด้างนะครับดูนะ ดูฮะดูผลึกขึ้นดู
พี่นนท์อย่าเลื่อนบ่อยเพราะว่าถ้าเลื่อนบ่อยปุ๊บ เอฟ ซี จะดูไม่รู้เรื่อง
นี่อันนี้แหละเป็นการที่เลื่อนให้เขารู้ว่าพระ
นั่นแหละเลื่อนแต่ว่าพี่นุนต้องหยุดด้วยอ่านุนต้องหยุดด้วยหยุดให้ เอฟ ซี ดูว่าเนื้อเนื้อแล้วมันมันมีตรงไหนอะไรบ้าง
อ่าดูนะครับอันนี้ฮะ
อ่า อ่าถ้าเลื่อนเลย
นะ
เอฟ ซี มองไม่เห็น
นี่ฮะนี่ฮะดูฮะ
อันนี้ เอฟ ซี ฝากมาบอกนะว่าหยุดหยุดหยุดให้ดูด้วย
อันนี้อันอันนี้อันอันนี้ก็ผลึกขึ้นนะนะผลึกขึ้นเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วครับ
ค่ะ
สามารถไปตรวจเครื่องเซ็นได้นะครับ นะ ผลึกจะขึ้นงดงามมากนะครับ แต่ละองค์สวยครับสวยงดงามมากนะครับ อะไรสวยอย่างนี้ครับเยิ้มฉ่ำ มีมวลสารต่างๆ ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตที่ท่านใส่ไว้สวยงดงามมากครับต่อไปจะดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหน้าแล้ว ต่อไปดูด้านหลัง
นี่นะคะ
อ่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนครับ ดูด้านหลังนะครับ ผลึกขึ้นดูนะ เยอะฉ่ำ มีเม็ดแร่ต่างๆที่ท่านใส่ไว้ทำไม่ได้นะครับนะครับ เนี่ย
พี่โดนหยุดหยุดหยุดอย่าเลื่อนมากเพราะว่า เอฟ ซี ขอดูเนื้ออ่า
เดี๋ยว
ต้องให้เขาดูแบบต้องให้ เอฟ ซี ดูแบบชัดๆ
อันนี้มันลอยนั่นลอยลอยเขาปิดกระดาษไว้จะจะจะมองไม่เห็นหรอก ต้อง
อ๋อ
นี่ถ้าจะดูเนื้อต้องขึ้นไปอ้าวนี่เจอแล้วนี่นะ
อะไรอ่า อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยดูสิ เนี่ยเห็นไหม
อ่าอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
อ่า ชัดเจนมากนะครับเนื้อจะเยิ้ม และฉ่ำ
นี่นะคะ
เนื้อจะไม่กระด้างนะครับ
เนี่ย
เยิ้มไปหมดเลยฮะเนื้อเยิ้มฉ่ำ ไม่กระด้าง มีแคนไซต์ขึ้นเนี่ย เป็นผลึกๆเลยเป็นชั้นๆเลยนะครับซึ่งบ่งบอกถึงความมีอายุนะครับ
และความเก่า
และความเก่า ถึงยุคสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม นะครับนะ ไปเลยครับใครอยากจะตรวจก็เชิญนะครับไปตรวจที่เครื่องเซนก็ได้ถ้าเครื่องเซนผมให้แค่เดือนเดียวนะ เครื่องเซนนี่ เชิญเลยหรือเฮียกุย หรือ อาจารย์คมภักวัฒน์ได้เลยนะครับผมของจริงไม่ใช่ของปลอมนะครับ พระผมนี้แท้จริงๆสวยงดงามจริงๆนะครับ ถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับ
ค่ะ
หรือจะมาหรือจะโทรศัพท์มาหาผมหรือจะมาที่ร้านผมเองเลยก็ได้นะครับจะได้ชัวร์
ร้านเปิดทุกวันนะคะท่านผู้ชม
ครับชัวร์ๆนะครับของชัวร์
ค่ะ
แต่มีจำนวนจำกัดนะเนี่ยดูดิฮะ ความสวยงดงามงามมากนะครับ ฮะ นะฮะ ผลึกขึ้นเป็นชั้นชั้นชั้น ไม่มีการที่เรียกว่ารอยแยกเลย พระ พระนี่อย่างน้อยๆก็แคนไซต์ก็ต้องมีถึงสามสิบขึ้นแหละครับเนี่ยฮะ แขนซ้าย นะสามสิบขึ้น เพราะว่ามันสวย
วางวางวาง เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าอย่าเลื่อนมากมันตาลาย
ดูฮะความสวยงดงามงามจริงๆอะไรมันงามอย่างนี้
อ่า เออ
ครับสวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้ นะครับ
ติดต่อมาเลยนะคะใครชอบองค์ไหนแบบไหนนะคะ
งดงามน่ารักติดต่อมาเลยนะครับใครชอบองค์ไหนก็แคปมาเลยนะหรือแอดไลน์มา
ใต้ลิงก์จะใส่เบอร์โทรของพี่ธรรมนูญไว้แล้วอยู่นะคะ
ครับ ครับ อันนั้นในเดือนนี้ไม่ใช่แถมคิดราคาให้ลูกค้าลดเป็น
อ๋อนึกว่าแถม
พิเศษ
นึกว่าใจดีจะแจก
นะครับ
เอฟ ซี
<laughs> พระแท้ๆอย่างเงี้ยมันหายากครับ นะ
อืม
สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ